ครับสวัสดีครับผมจากช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายทำคลิปวิดีโออีกแล้วนะครับเผื่อเป็น แนวทางในการสะสมวัตถุมงคลต่างๆนะครับ เครื่องรางของขลังนะครับ ของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สร้างและก็ได้ปลุกเสกเพื่อจะเป็นแนวทางในการที่จะนำมาบูชานำมาสะสมนำมา กราบไหว้นำมาขอพรนะครับ ซึ่ง ผมขอแนะนำนะครับ วัตถุมงคลนะครับที่คนทำงานในด้านการบริหารนะครับ ในด้านการบริหารลูกน้อง ในด้านการพบปะประชาชน งานรับราชการงานบริหารต่างๆนะครับ ผมขอแนะนำวัตถุมงคลนะครับ ในตามความคิดของผมนะครับ ก็คือ พญาครุฑนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนาะเรามีความศรัทธาในครูบาอาจารย์นะครับ แต่ละองค์แต่ละท่านท่านได้สร้างวัตถุมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อเป็นเหรียญเป็นพระพุทธรูปเป็นพระต่างๆ แล้วก็เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะนำมาบูชาได้นะครับ แต่จริงๆนะครับก็อยากแนะนำอีกวัตถุมงคลหรือเครื่องรางนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือพญาครุฑนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะนำมาแขวนร่วมกับพระได้นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมบารมีนะครับ เพราะว่าพญาครุฑนั้นท่านเป็นเทพนะครับที่เป็นอมตะไม่มีวันตายนะครับ เพราะได้รับพรนะครับ ซึ่งท่านได้รับพรแล้วไม่มีใครที่จะสามารถฆ่าท่านได้นะครับฆ่าให้ตายได้นะครับ ซึ่งก็เป็นที่เคารพนะครับของ เทพต่างๆนะครับ ในเทพที่ต่ำกว่าท่านนะครับ เป็นที่ยำเกรงนะครับ ขนาดพระนารายณ์นะครับก็ยังให้ความ เคารพ ไม่ใช่เคารพคล้ายๆว่า เวลาพระนารายณ์เสด็จไปที่ไหนก็จะให้พญาครุฑนะครับ พาไปเนาะหมายถึงว่า นั่งอยู่บน พญาครุฑเวลาพระนารายณ์ พระนารายณ์นอนนะครับ ผมพญาครุฑก็ จะอยู่กับท่านนะครับ ก็เป็นเป็นอาศัยซึ่งกันและกันขนาดพระนารายณ์ยังให้การยอมรับของพญาครุฑนะครับ ซึ่งเราปุถุชนอุ้ยปุถุชนทั่วไปนะมนุษย์ทั่วไปนะครับ คนเราเราสามารถที่จะนำพญาครุฑมาบูชานะครับ เพื่อพึ่งพาบารมีของท่าน เพราะว่าพญาครุฑนั้น ท่านจะ ให้พรนะครับ ให้ความสำเร็จกับเรา เพื่อให้เราทำงาน โดยความสุจริตนะครับ มีความถูกต้อง ซึ่งพญาครุฑท่านชอบคนที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีความกตัญญูกตเวที ตอบแทนคุณบิดามารดา ตอบแทนคุณแผ่นดินนะครับ ซึ่งเราบูชาท่านแล้ว เราก็จะเกิดผลเกิดประโยชน์นะครับ ได้ผลลัพธ์นะครับ ตามสิ่งที่เราขอนะครับ ซึ่งพญาครุฑ เราแขวนแล้วเราก็จะระลึกถึงท่าน เวลาเรากระทำอะไรเราก็จะระลึกถึง เพราะว่าท่านชอบคนมีความซื่อสัตย์นะครับ มีความ สุจริตนะถูกต้องนะครับ มีความยุติธรรม มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ ซึ่งก็จะเป็น ดลจิตดลใจให้เราปฏิบัติตามแนวทางนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นกล กลอุบายนะครับ สุกุศโลบายอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ครูบาอาจารย์และก็ทาง สำนักต่างๆ ทางวัดต่างๆ หรือ หมายถึงว่าทางความเชื่อเนาะเพิ่นสร้างพญาครุฑก็จากความนี้และก็อาศัยบารมีของพญาครุฑนะครับ มานำพาความเจริญความสุขเจริญในที่การงานนะครับ ซึ่งพญาครุฑก็เป็นอีกประเภทหนึ่งที่เราคนรับราชการอย่างเรานะครับ สามารถที่จะนำมาบูชานะมาแขวนติดตัวนะครับ เพื่อความเจริญหน้าที่ในการงานนะครับ ซึ่งพญาครุฑก็มีได้หลายหลวงพ่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อวราเนาะครับผม หลวงปู่ผาดวัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อสิงห์วัดบางนานะครับ หลวงพ่อผาดวัดบ้านกรวดนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ หลวง พ่อทองสุขวัดหนองค้อนะครับ หลวงพ่อ รวยวัดมาบตาพุธและก็ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ ท่านที่ได้สร้างพญาครุฑให้เราบูชานะครับ ซึ่งพญาครุฑก็มีในหลายรุ่นนะครับ สำหรับที่ผมแขวนรถเนาะที่แขวนบนรถก็จะมีพญาครุฑนะครับ ของหลวงพ่อ หลวงปู่พัดนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ เป็นพญาครุฑอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้แขวนประจำติดตัวนะครับ ส่วนมากก็จะอาราธนาท่านนะครับ แขวนแล้วก็ตั้งบนรถนะครับ เพื่อในการเดินทางในการคุ้มครองนะครับ ในการป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ขจัดปัดเป่าต่างๆ ในบนรถนะครับ ซึ่งก็อาราธนาท่าน อยู่บนรถนะครับ ก็จะมีหลวงปู่ผาดด้วยนะครับ ที่ได้นำองค์พญาครุฑมาแขวนนะครับ สำหรับตัวผมเองก็จะแขวนของพระอาจารย์วรานะครับ หลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะครับสองสองตนนะครับ แต่ก่อนแขวนประมาณห้าตน แต่ทีนี้ก็เลยนำท้าวเวสสุวรรณมาแขวนด้วยนะครับ เป็นสามก็เลยเลือกเอานะครับ ก็เลยแขวนหลวงหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะครับ เป็นรุ่นอายุยืนหนึ่งศูนย์หนึ่งปีนะครับ แล้วก็ของพระอาจารย์วรานะครับ รุ่นรวยสุดๆนะครับสองตนนะครับ ที่ผมแขวนนะครับ เพื่อ ในการ อาราธนาท่าน แล้วก็อาศัยบารมีท่านให้คุ้มครองเราดลบันดาลให้เจริญที่การงาน และก็ทำมาค้าขายเจริญในหน้าที่การงานมีความร่ำรวยทรัพย์สมบัติ เพราะว่าท่านเป็น ผู้ที่สามารถที่จะประทานพรในเรื่องความสำเร็จทรัพย์สมบัติต่างๆสำหรับผู้ที่เคารพด้วยความศรัทธาด้วยความจริงใจนะครับ ด้วยความตั้งใจศรัทธาก็จะเกิดผลนะครับ ซึ่งพญาครุฑนะครับ ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งที่เราคนอย่างเราเนาะทำงานรับราชการหรือคนทำงานประจำคนที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก คนที่บริหารลูกน้องเป็นมากๆนะครับ ก็สามารถที่จะนำพญาครุฑมาแขวนนะครับได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก่อนจบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้ทางพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อจะได้นำคลิปดีๆ เนื้อหาดีๆ เรื่องราวดีๆ มาให้ท่านได้รับชมรับฟัง คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ